สวัสดีครับ พบกับช่องไร่ลัลน์ลภัสฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมกสิพามาเบิงงัวลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ แม่เขานี่สิเป็นงัวลูกผสมวากิวนะครับ เป็นกิว ผสมกับ พอบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยบูชเชอร์นะครับ เจ้าบูชเชอร์นะครับ ผสม กับบูชเชอร์นะครับ นี่ครับผลงาน สีแดงครับ ให้ลูกแดงดีอยู่ เนื้อหนังก็ดี งัวได้ประมาณจาก3 เดือนสิเข้า4 เดือนนี่นะครับ งามอยู่ดอกครับ เนื้อหนังมาเต็ม จมูกชมพู กีบชมพูหางทองนะครับ มีเขาคันเฮ็ดเขานี่ คันทับพุดเขานี่ งามเลยครับ หัวโลน เนื้อหนังมาดี มีแต้มแน่ขาวแน่นิดหนึ่งอยู่ตรงข้อนะครับ แต่ว่าโตเนื้อหนังนี่สวย เป็นแม่บล็อกได้อย่างดีเลยครับแม่นี่ เป็นแม่เขาเป็นลูกผสมวากิวเนาะ เขายาวๆอีกของตัวดำๆนี่ เลยผสมกับบีฟมาสเตอร์ไป ผลงานออกมาถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ เนื้อหนังสวยขาใหญ่ อนาคตเป็นแม่บล็อก สุดยอดเลยครับ แม่หนึ่งอีกแม่หนึ่งของฟาร์มเพิ่นนะครับ งามครับแม่นี่ ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ งาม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 ครับเป็นแม่บอกอย่างดีเลย สายเนื้อครับ ผู้ใดสนใจเอาไปพัฒนาเนาะครับเนาะผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งได้อยู่คอกของผู้ใหญ่บ้านสุนทรหาศรีสุขนะครับ ผู้ใหญ่แอดบ้านโพนสูงหมู่เก่าตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ